กำลังจะบอกคุณว่ามนุษย์เราไม่มีความบังเอิญนะคะเราต้องสร้างมันก่อนเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องไหมกับการที่ครูบอกคุณว่าแก้ดวงหรือคุณดวงตกจะแก้ยังไงคือมันเกี่ยวมาก มันเกี่ยวในเกี่ยวทุกคน ครูมีวิธีแก้คุณดูนะคะ ครูเสียในระหว่างที่แน่นอนค่ะถ้าเราอะค่ะยอมจำนนกับสิ่งที่เขาพูดแน่นอนเราจะสูญเสียเราไม่รู้ชีวิตเราจะเป๋ไปแบบไหนแล้วเราจะรับมันได้ไหมมันมีวิธีที่ทำให้เราอะค่ะก้าวผ่านมันได้และไปอยู่จุดที่เราอะค่ะได้มากกว่าสิ่งที่เราเสีย ทุกอย่างในชีวิตเราอะค่ะ เมื่อเรารู้เราจงเปลี่ยน mindset mindset คืออะไรความเชื่อและความคิดค่ะทุกคน mindset ของเราครัวค่ะเปลี่ยนมันทุกอย่างเลยทุกคนถ้ามันจะเสียฟังนะคะจะไม่ให้มันเสียมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามันจะเสียมันต้องได้มากกว่าเสียจำไว้ เมื่อเราโดนกระทำหรือมันต้องเกิดโดนกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ตามฟังนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นต้องดีเสมออย่างนี้เลยค่ะ ทุกอย่างในชีวิตเราเกิดขึ้นต้องดีเสมอ mindset ต้องเปลี่ยนทุกคน ครูทำไมชอบดูดวงเพราะครูควบคุมมันได้ครูจะบอกให้นะทำไมคนจนถึงได้จนทำไมคนรวยถึงได้รวยแล้วรวยซ้ำรวยซ้ำรวยซากรวยแม่งอยู่นั่นแหละมึงจะรวยอะไรกันนักหนามึงมาเกลี่ยให้คนอื่นเขาบ้างซิอย่างเงี้ยเคยคิดไหม เพราะ mindset คนเราไม่เท่ากันทุกคนไม่ได้เกี่ยวความขยันถ้าคุณบอกว่าความขยันคนไม่เท่ากันคุณไปดูนะคนขี้เกียจบางคนมีเป็นพันล้าน เขาไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้ครูไปเจอมากับตัวนั่งสวยๆลอยๆทุกคนนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ก็แก๊กโทรสั่งงานตะลึกตึกจึ้งมีเงินเป็นพันล้าน ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ความลำบากค่ะที่จะทำให้เรารวย mindset เราต่างหากทุกคน มนุษย์เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ด้วย mindset ครูพูดเรื่องจริง ซึ่งครู ไม่เปิดเผยให้คุณฟังก็ได้ คุณคะครูใช้ mindset นำค่ะทุกวันนี้อยากได้อะไร อะไรที่เป็นทุกข์ใครรู้ก่อนเรารู้ก่อนเหมือนเราท่องทำไมเราสวดมนต์แบบนี้ดีกว่าเพราะครูเชื่อครูบาอาจารย์ค่ะว่าเราสร้างบุญเยอะเราทำงานหนักน้อยมากทุกคนแต่ถ้าเราสร้างกรรมเยอะเราจะทำงานหนักเยอะมากนะคะก็เหมือนกับบุญเยอะ ทำงานน้อยบุญน้อยทำงานเยอะตัวตายแบบ เงินก็ไม่เข้าหรือบางคนทุกคนทำบุญเยอะเงินยิ่งงอก บางคนขี้เหนียวตะหนีมีนะแต่ไม่ทำเป็นไงเดี๋ยวลูกมาผานเดี๋ยวคนนั้นมายืมไม่ใช้เดี๋ยวมีเรื่องเดือดร้อนเดี๋ยวพ่อแม่มา เดือดร้อนเดี๋ยวไปค้ำประกันแล้วเขาโกงคุณคะ ชีวิตจริงมันเป็นแบบนั้น คนไม่เชื่อคุณ เขาก็อยู่แบบนั้น คนเชื่อก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่แบบนี้ ครูถึงบอกว่าถ้าให้นั่งคิดว่าวันนี้ครูทุกข์อะไรครูไม่ทุกข์ เพราะว่าลูกครูไม่ป่วยตัวครูไม่ป่วยสามีไม่ป่วยความป่วยทำให้ทุกข์เพราะฉะนั้นเราไม่ป่วยเราไม่ทุกข์แต่ถามว่า มีเรื่องราวของคนนั้นมากระทบใจเอ้ยเรื่องราวของคนนี้มากระทบใจคุณอย่ามองว่ามันทุกข์ มันคือเรื่องที่เราต้องเจอมันคืองานมันคือหน้าที่นี่แหละคือสิ่งที่ครูกำลังจะมาให้คุณว่าถ้าวันนี้คุณรู้ว่าคุณจะต้องเป็นปีชงจะต้องเจอกับสิ่งไม่ดีจงสร้างบุญสร้างกุศลจงทำอะไรก็ได้ค่ะไม่ต้องเกี่ยวกับเงินก็ได้ค่ะช่วยเหลือคนเอาแรงตัวเองไปช่วยกวาดลานวัดหรือไปปฏิบัติธรรมหรือนั่งสมาธิสวดมนต์อยู่บ้านหรืออะไรก็ได้ที่บาปหรือสิ่งที่เขาทำนายทายทักเอาไว้อะจะตามคุณไม่ทันแล้วคุณสังเกตไหมพอเขาบอกอะไรดีๆทุกคนมาเร็วกว่าที่คิด เพราะ บุญนอกจากจะเป็นเกราะป้องกันสิ่งร้ายๆได้แล้วบุญยังสามารถทำให้สิ่งดีที่มันจะเกิดเกิดเร็วขึ้น ชีวิตเราเราเป็นผู้เลือก เลือกเถอะค่ะเลือกที่จะมีชีวิตสำเร็จเลือกที่จะมาให้ความทุกข์ดึงชีวิตเราลงเลือกที่จะให้ความสุขพาเราไปสู่ความสำเร็จคุณคะ ก็ดีละค่ะ สไตล์ชนิตาแดงวิชัยนะคะผู้ที่รอดชีวิตมาจากเปอร์เซ็นต์รอดแค่ 3% ผู้ที่มีหนี้30 ล้านแล้วตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีร้อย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 ล้านนะคะ <laughs> อย่าพูดเยอะอย่าพูดดังไปวันนี้ไม่ว่าคุณจะปีชงคุณจะดวงตกคุณจะดวงไม่ดีคุณจะขายของไม่ปังถ้าคุณแก้ตัวเดียวคือ mindset คุณจะรวยเท่าไหร่ก็ได้ mindset เป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้ถ้าเราไม่ฝึกเรามัวแต่ไปฝึกตั้งใจทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างใครก็ทำเหมือนคุณนั่นแหละทุกคนใครก็ทำต่อเนื่องใครก็โพสต์ทุกวันใครก็ออกมาไลฟ์ใครก็ออกไปทุกช่องทาง Shopee Lazada อะไรใครก็ทำเหมือนกันออกมาขายของเหมือนกันแต่สิ่งที่มันไม่มีวันเหมือนกันเลยคือ mindset ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะทุกคนขอให้ทำกิจการงานใดให้ประสบความสำเร็จนะคะสร้างบุญสร้างทานสร้างบารมีกันต่อไปนะทุกคนนะสิ่งไม่ดีตามไม่ทันสิ่งดีก็จะให้มันงอกเงยมาอย่างรับไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดี